สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นแปลกใหม่กันบ้าง จากขบวนการมาจิเรนเจอร์นะครับ ก็ตัวนี้ได้มาในราคา จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอก คลิปสองนะครับตอนรีวิวของเล่นอื่น ตอนนี้ยังกดไม่มีเสียงครับเดี๋ยวเอาของพวกนี้ออกไว้ก่อน อยู่คนเดียวนะครับอยู่บ้านคนเดียว นั้นนี่คือตัวเด็ดของ วันนี้ครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะซูมก็ไปดูแล้วนะ ประมาณนี้โอเค เหมือนเดิมนั่นแหละก็ นี่ดู นะครับ สวยนะ ก็ เปลี่ยนเป็นโหมดดาบได้นะครับ เปิดสวิตช์ก่อน นี่นะครับปุ่มเปิดสวิตช์จะอยู่ด้านหลัง นี่นะปุ่ม on off อืมดูนะครับ เฉียงเฉียงเฉียง ใหม่นะ โอ้ เนี่ยตอนเปิดยังไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้คือ ปุ่มไฟนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้มา เล่นเป็นแล้ว ก็ ไปซื้อพร้อมกับน้องควายนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปุ่มด้านหลังนะครับ เป็นเหมือนปุ่มแปลงร่างนะ มาเปลี่ยนเป็นโหมดดาบกัน พาร์ทนี้จะไม่ให้เห็นหน้าตัวเอง ขี้เกียจ ทุก ตรงปลายดาบ ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอลอกดาบ อ่า เออ โอเคเอาออกได้แหละ ตัวนี้จะ อ่ะ อันนี้ตารางใส่ถ่าน ด้านหลังนะฮะในกล้องไม่เห็นหรอก เพราะมันมืดหมดเลยนะครับ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นโหมดดาบต้องพับตรงนี้ เห็นไหมที่โหมดเปลี่ยนเป็น ตอนโหมดขวานนะหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัดกล้องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ แล้วพวกนี้ไว้ทำอะไร นั่งรีวิวโคตรลำบากเลยนอนรีวิว คลิปนี้จะนานหน่อยนะฮะ แต่ พอใส่คือมันเสียงมันก็ เหมือนกัน แต่คือผมอยากให้คลิปมันนานมากมั่ง
งานนี้ได้ครูอูเปรมจิตนักออกแบบท่าเต้นให้ศิลปินดังของเมืองไทยมาช่วย train ก็ยิ่งมันเป็น double อย่างนี้ล่ะค่ะ
คู่เราเนี่ยก็อยากให้คู่จิ้นหน่อยเพราะว่าต่อเนื่องมาจากละครเราก็จะเป็นภูมิแพ้กรุงเทพก็จะเป็นเพลงที่มันน่ารักน่ารักเอ่อ เอ่องอนง้ออะไรนิดหน่อย
ก็ จริงความจริงมันเป็นเขียวอ่อนตรงขอบเขียวเข้มข้างตรงกลางเดี๋ยวดูกล้องไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค ก็ใส่ได้ เออ ผิดด้าน เออ มันใส่แล้ว ทางก็จะมีไฟ เขาคนขายเขาแถมมันด้วยด้วย สัญลักษณ์ของขบวนงานเลยซูม ซูมสุดแล้ว อันนี้ไฟฉาย เอามาดันกล้องครับ
แต่ว่า เราว่าอมยิ้มแน่ๆ
ประมาณนี้นะก็เป็นทองล้วนสีทอง เวลาทอดก็เบียด มา อันนี้ไม่มีเลสนะ อ่ะ ใส่โคตรยาก ตรงนี้เหมือนแบบมันมีแสงเยอะนะ เพราะอันนี้มันออกแบบชมพูแล้วขอบแดงแดงแดงอ่อนๆนะฮะอ่า มา เปลี่ยนเป็นโหมดอีกโหมดจุดเด่นของมันคือปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้จะกดได้
สนุกนะครับผมจริงๆแล้วอยากอยากให้คุณผู้ชมไปดูว่าวันคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้แค่แบบมีแค่ท่าเต้นนะครับมันจะมีอะไรที่มันแบบว่าอลังการงานสร้างเข้ามาด้วยค่อนข้างเยอะ
กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสอ่ะ
ไม่ได้แบบว่าเต้นธรรมดาอย่างเดียวนะคะจะมีแบบว่า special special
กัดยัง
มีความพิเศษมากๆเลยคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเออเราได้เข้าไปใกล้คุณผู้ชมมากกว่าที่คุณผู้ชมจะคิดอีกครับผม
ของหนูมีทั้งหมดสามเพลงค่ะก็มีเพลงคู่พี่บอย
โอเคโฟกัสแล้ว
แนวแบบ dance battle นิดนึง ค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าโชว์พิเศษ
เดี๋ยวทำไมมันไม่โฟกัสอีก
ออกแนว
ในกล้อง นี่เล็กก็ไม่แน่ใจนะ
เข้าสไตล์มาก
มันจะชัดหรือเปล่า โอเคสีเขียว โฟกัส
หนูก็เลยต้องมาซ้อมบ่อยหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อย
ด้านหลังสงสัยจะติดกับเข็มขัด
ต้องซ้อมบ่อยกว่าคนอื่นหน่อย
กดไปเลื่อน พับ โอ้
แหมใจสุดๆไปเลยนะคะหนุ่มสาวแก๊งนี้
ครับผมวันนี้ผมก็ถือว่า
ตอนกล้องที่ถ่ายเป็นโทรศัพท์นะมันโฟกัสได้เลย ก็ขุดตรงนี้ลงแล้วก็ได้ แล้วนะ แปดนาทีแล้ว อ่า โคจะหักแล้วเนี่ย ต่อไปเป็นตัวกวาง น้องกวาง นะ ผมอยู่หลังกล้องผมดูก่อน โอเค มาดูแสงกันหน่อยนะ กดปุ่มด้านหลังนะ เอองานสุดท้ายนะ
ใช่ค่ะตลอดระยะเวลาสองเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเรานะคะนักแสดงคนศิลปินร่วมค่ายนะคะที่ ทีมงานขอบคุณมากๆค่ะพูดได้ว่าเต็มที่กันสุด ค่ะเพื่อที่จะมอบความสุขนะคะให้กับทุกๆท่านในงานฉลองสุขภาพ
โฟกัสจ้า
ที วี สี่ช่องสามนะคะ ความสุข
เออ
คุ้มค่าที่สุดแน่นอนเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ
นั่นนะสวยงามสวยงามเลยทีเดียว
เสาร์ที่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับผมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ด้านหลังของ
ทุกคนก็จะได้รู้ว่าที่เราพูด
พี่บันไดครับทำให้มันดีๆ
เกิน
ใช่ค่ะ
หน่อยได้ไหม
รายการพิเศษนะคะ
ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกธรรมดาเลย
รีไซน์ความสุข แค่นี้ค่ะแต่ว่าสามารถ
เนี่ย คงจะได้ยินเสียงอันนี้มีน้ำหนักนะครับ
คู่จิ้นนะคะได้ไม่ยากเลยค่ะคู่จิ้นทุกคู่นะคะ
เพราะว่า
นะคะได้ในวันจริง
มันมีส่วนที่เป็นแบบพลาสติกเยอะ
ขายบัตรยังไงเอ่ยเก้าโมงเช้านะฮะไปเลยครับที่หน้างานนะครับเราจะมีซุ้มกิจกรรมต่างๆไปที่กิจกรรมไปร่วมกิจกรรมแล้วก็จะได้บัตรฟรีและเข้างานไปร่วมกิจกรรมกับเราครับผมเออ
เนี่ย ชิ้นเนี้ยสองมันเป็นพลาสติกเยอะ
แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกจริงๆนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ เพราะว่าทางช่องสาม เอช ดี นะคะ ช่อง สามจุดสาม แล้วก็ช่องสาม Original นะคะ จะถ่ายทอดสดให้พวกเราดูได้ด้วยค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่บ่ายสองถึง
สองทุ่มใช่ค่ะ
สองทุ่มเออ
แล้วก็ต่อด้วยคอนเสิร์ตที่สุดยอดของพวกเรานะคะ
จะดูคอนเสิร์ตยังไงอะ
ก็ทางช่องสาม เอช ดี นะคะ ช่อง ยี่สิบแปด เรียกได้ว่าความสุขตลอดสองชั่วโมงเลย
อืม
นั่นคน
อ้าว
ครับผมแต่มีโอกาสเนี่ยอยากร่วมร่วมงานนะเดี๋ยวนี้ต้องสองคนต้องไปซ้อมต่อแล้ว
เออ ตรงนี้ ก็สวย มีทรงเหมือนกัน ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่า พบกับรายการพิกกี้ทอยไม่ทุกวันแหละคือบางช่วงก็มีของบางช่วงก็ไม่มีของนะ เนี่ยฮะ จะจบแล้วโฟกัสหน่อยคือพี่ก้อง <sighs> ก็ไม่ทุกช่วงไม่ทุกครั้งไม่รีวิวแบบทุกครั้งแล้ว ก็ตอนนี้ปิดเทอมอีกไม่กี่วันก็เปิดแล้วแหละนะครับ
ความร้อนมาร่วมบาร์โก้ที่สามกันนะคะ
ก็คือช่วงนี้ของไม่ค่อยมีแล้วตังก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ อืม อืมอืมอืมสี่ ร้อย เก้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเฮ้ยน่าเด็ บาทนะ อืม สองร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้นะฮะ แต่ที่รุดรุดสองร้อยเฮ้ยสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่มาดูกันใกล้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  ใกล้กันไปแล้ว จบการ จบโดยการเปลี่ยนเป็นดาบ ขอนอกกล้องแป๊บ ค้าง มันช่วงเลยค้างๆนะ จบการรีวิวเพลงตรงนี้จริงๆนะ ก็ไปบายนะเป็นทุกวันแล้วนะอย่าลืมนะ เดี๋ยวก็เปิดเทอมเดี๋ยวจะทิ้งเดี๋ยวจะคอมเมนต์นะไม่บอกเฟซนะยังเด็กอยู่เลยครับ นะ บ๊ายบายก็ดูจากคลิปที่ครูกะ